และสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ จัด E-Class Coupe สวยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมถึง สอง คัน
ใช่แล้วครับ กับคันแรกถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมมาพร้อมกับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ในงบประมาณเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ กับอีกคันสุดหล่อของเราเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ในงบประมาณเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
และเดี๋ยวเราไปชมทั้งสองรุ่นของเราในวันนี้กันเลยค่ะ กับคันแรกของเรานะคะ รถสวยวิ่งน้อยราคาดีดีก็ต้องยกให้คันนี้เลยนะคะ กับ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG รุ่น Facelift เป็นรุ่นก่อน Model Change นะคะ สไตล์ตัวรถก็ออกแนวสปอร์ต แถมยังหรูหราอีกด้วยนะคะ มาในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น แถมยังวิ่งน้อยน้อยเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้สไตล์ตัวรถจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้สองประตู สี่ ที่นั่งนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ การดีไซน์จะมีความโฉบเฉี่ยวนะคะ ตามแบบฉบับ Mercedes-Benz เลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบ หนึ่ง ชั้น พร้อมดาวเต็มดวงใหญ่เลยนะคะ และไฟของเขานะคะก็จะเป็นระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ ล้อแม็กลาย Double Spoke ขนาดถึง สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวนะคะ และสัดส่วนด้านข้างของรถคันนี้นะคะ จะเห็นถึงความเท่แล้วก็ความสปอร์ตในรูปทรงคูเป้ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ หลังคาของเขาจะมีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้ดูเท่สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless แบบไร้ขอบแบบนี้อีกด้วยนะคะ เวลาปิดก็นี่เลยกระจกก็จะดันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ และนอกจากสีภายนอกที่เป็นสีขาวภายในเนี่ยเขายังมาพร้อมกับสีพิเศษที่เป็นสี South Sea Blue หรือว่าสีฟ้าแบบน้ำทะเลอะไรแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลยค่ะ แล้วก็ทำ top speed สูงสุดได้ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจรถสวยๆ ราคาดีๆ คันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือทักกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ เปิดเข้ามาภายในนะคะ ต้องบอกว่าตะลึงนะคะ ตะลึงกับออปชันข้างในนะคะ แล้วก็สีเบาะภายในห้องโดยสาร สีเบาะของเขานะคะ จะเป็น two-tone นะคะ ก็คือจะเป็นสี South Sea Blue ตัดสลับกับสีเบจ จะเห็นได้ว่านานๆนานๆจะเข้ามาสักหนึ่งคันนะคะ แล้วที่สำคัญต้องสั่งจากโรงงานแบบพิเศษด้วยนะคะ มูลค่าหลายบาทเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ หรือว่าหนังด้านหน้าเขาก็จะเป็นสี South Sea Blue อีกด้วยนะคะ รวมถึงพวงมาลัยแล้วก็แถบด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นคุมโทนเดียวกันเลย จะเป็นสี South Sea Blue ตัดสลับกับสีเบจนะคะทำให้ภายในห้องโดยสารดูมีความกว้างขวางแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันคันนี้มีมาให้ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้เลยนะคะ มี memory ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าด้วยนะคะ และรถคันนี้ต้องบอกว่าสภาพกริบมากนะคะ ใหม่แบบนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คุณก็ได้ขับรถเบนซ์ E-Class Coupe สวยๆ คันนี้เท่ๆ ได้แล้วค่ะ
ต่อกันที่ สอง เลยนะครับ กับ E สองร้อย Coupe ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเท่มาก ๆ เพราะว่าการดีไซน์ของตัวรถค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ความโฉบเฉี่ยวที่มากขึ้น แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ คือเครื่องยนต์รหัสใหม่นะครับเป็น เอ็ม สองเจ็ดสี่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน เทอร์โบแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ระบบการขับเคลื่อนตรงนี้เป็นระบบเกียร์แบบ เก้า G Tronic เก้า Speed นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับในส่วนของตัวรถตัวนี้ภายนอกตัวสีรถจะเป็นสี Obsidian Black นะเป็นสีดำก็จะเพิ่มความสปอร์ตในตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเข้ามานะครับ ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ multi-beam นะครับ เสริมหล่อด้วย part ชุดแต่งกันชนหน้าแบบ AMG Sport Package รอบคันเลยนะครับ ในส่วนของล้อตัวนี้เป็นสี Bicolor ให้ขนาดถึง สิบเก้า นิ้ว ในส่วนของด้านข้างดีไซน์ตัวรถมีขนาดความยาวที่มากขึ้นพร้อมกับด้วยระบบ Keyless Go Package แล้วก็ในส่วนหลังคานะครับก็มาพร้อมกับหลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof ตัวรถคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจตัวรถคันนี้นะครับปีใหม่มากๆปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาที่ BENZ NK ตั้งอยู่เพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับผม เข้ามาภายในนะครับตัวรถคันนี้ก็บอกเลยนะว่ากว้างขวางมากๆนะครับมาพร้อมกับตัวเบาะหนังทั้งคันนะครับเป็นสี black ทั้งหมดสีดำแล้วก็ตกแต่งต่างๆด้วยลายอลูมิเนียมพร้อมแอร์ที่เป็นแบบทรงกลมนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับภายในห้องโดยสาร ในส่วนของพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยใหม่สำหรับรุ่น E สองร้อย Coupe รุ่นนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับตกแต่งด้วยลายนะครับที่เป็นแบบอลูมิเนียมพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นตัว touchpad ตัวนี้ก็จะเพิ่มการใช้งานเนี่ยที่ง่ายมากขึ้น แล้วก็ไฮไลท์ในส่วนของไฟตัวนี้ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ สีเลยนะครับในส่วนของหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง สาม รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Progressive นะครับ Sport แล้วก็ตัว Classic นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ก็จะเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานที่ง่ายมากขึ้นรองรับในเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นพวก Apple CarPlay ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ CarPlay Google Map เล่นเพลงที่มือถือเนี่ยออกที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับผมตัวรถนะครับยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันการขับขี่นะครับ Dynamic Select เนี่ยได้ถึง ห้า รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับ Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ในตัวของ Individual ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนั่งได้ถึง สอง คน แล้วก็ให้ความกว้างในด้านหลังที่มากขึ้นด้วย แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยกับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ
หล่อหรูทุกองศานะคะ กับรถเข้าใหม่ สอง คันในวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าหล่อหนักมากค่ะ
ใช่แล้วครับกับ E-Class Coupe นะครับทั้งสองคันนี้นะครับในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมนะครับคิดจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ